นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูอะไรนะฮะ เออมันจะค่อนข้างที่จะเข้าไปดูลำบากนะ นี่ครับ อันนี้นี่เป็นอ่ะ บอลหรือว่าพลูด่างเลยนะเนี่ยด่างขาวนะ เห็นไหมครับ อันนี้อันนี้ไม่ด่างนะครับ อันนี้ก็ไม่นะ เป็นแค่อันนี้นะ
เออที่โรกันดาวเออเนี่ย
มาดูธรรมชาตินะ
เรื่องเหรอ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กใต้พาลุยนะครับ วันนี้ ก็มาเดินป่าเดินเขาชมธรรมชาติอีกเช่นเคยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ช่วยเป็นกำลังใจมาถึง หนึ่งพัน subscribe นะครับ ครบ หนึ่งพัน subscribe วันนี้ผมพาแม่มาเดินด้วยนะครับ นี่นะครับแม่ แม่ผมแหม ทำอะไรกองเงี้ยดิอ่านี่นะพาแม่มาเดินด้วยนะครับ วันนี้ มากันสี่คนนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินบริเวณนี้กันเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ตีนเขานะครับ อยู่ในโซนใต้ใต้เช่นเคยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวหาทางเดินก่อนนะครับ ครับเราเริ่มเดินกันเลย อะไรไหม
เอาเลยเอา เอาที่
ตอนนี้เราอยู่ริมเขา
อ่านี่ดังตะตูน
ตำราตัวนะ
เนี่ย
ไม่เดี๋ยวที่ช่วยมา
เนี่ยช่วยอะไร
เดี๋ยวแป๊บเดียวดิ เดี๋ยวกินกินควากเป็น
เออลอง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  ลองลองขึ้นทางนี้ก็ได้หรอกพี่
หืม
ลองขึ้นทาง
กับ ใจเย็นไหม อ๋อนี่ใช่ไหม นี่นะครับ เรา มาเจอ ดำสตูล ก็ ใบของเขาน่ารักมากครับ เป็นกลมๆนะครับนี่ เห็นไหมครับ น่าจะใช่ทั้งหมดเลยนะฮะนี่ ดำหมดเลยนะครับคอกอนี้ อือฮึ ดูเหมือนว่าฝนจะตกนะครับวันนี้ มืดมืดฝนนะครับวันนี้ ต้นบอนเล็กๆนี่เยอะมากเลย เราก็เดิน ตามริมเขาไปก่อนนะ อันนี้ดงต้นกล้วยเลยนะ กล้วยเถื่อน กล้วยเถื่อน
เข้ามาลงก็เตือนเลยนะครับ
อืมดงกล้วยเถื่อน
เพื่อนไม่เพื่อนกับไปเพื่อนได้ครับต้องย้ำนะครับ
อืม บรรยากาศดีนะครับ วันนี้อากาศไม่อำนวยแล้วฝนตกแล้วต้องแอบฝนด้วยบริเวณ นี้ก่อนนะ ดีนะที่ผมยังไม่ได้ขึ้นไปสำรวจด้านบนเลยนะ ฝนตกนะครับวันนี้ ค่อนข้างที่จะเดินยากนะฝนตกแบบนี้นะลื่นนะครับก้อนหินนะ ผมว่ารู้สึกจะมีทางขึ้นนะครับเนี่ยเห็นบันไดไหมฮะ น่าจะมีคนมาสำรวจบริเวณเขานี้แล้วผมว่านะ เดี๋ยวผมขอเดินไปดูบริเวณบันไดนะฮะ ว่าจะแข็งแรงอยู่หรือเปล่าหรือเขาเพิ่งขึ้นไปหรือว่า ยังไงนะนี่ไงครับบันได น่าจะขึ้นได้นะครับ ต้องขึ้นตามบันไดนี้ขึ้นไปนะ นี่ไงครับมีเชือกด้วย น่าจะขึ้นบริเวณนี้นะแต่ไม่รู้จะขึ้นไปยังไงนะมันมันชันมากนะ บันไดก็ ค่อนข้างจะ มีอาการ ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่นะ แต่ผมก็จะลองขึ้นไปดูนะเดี๋ยวรอฝน หยุดตกก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเดินไปด้านหน้าผมว่าคงไม่มีที่ทางที่จะให้เราขึ้นไปนะครับเพราะว่ามันชันแบบนี้ตลอดเขาเลยนะฮะ ก็น่าจะขึ้นทางนี้เดี๋ยวผมลองสำรวจ บันไดดูนะครับว่า แข็งแรงหรือเปล่า ถ้าตกก็ผมตกคนเดียวนะครับแม่ยังไม่ได้ไม่ต้องตกก่อนนะ อืมเชือกนี่ไว้ทำอะไรไว้ดึงขึ้นเหรอ กลัวหักจังเลย ผมไม้ยิ่งขึ้นด้านบนยิ่งเล็กนะ เออแล้วก็ขึ้นมายังไงครับ อืม พาแม่ขึ้นทางนี้ไม่ได้นะแม่อันตราย เออ แต่สำหรับผมมันน่าจะขึ้นได้อยู่นะ ก็เดี๋ยวเราเดินสำรวจดูก่อนนะครับว่ามีทางไหนที่ขึ้นดีกว่าทางนี้หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวไปสำรวจทางนี้ก่อน นี้ผมไม่ได้ขึ้นบริเวณนั้นนะครับเพราะเดี๋ยวพาแม่มาด้วยก็ เดินสำรวจแค่ตีนเขานะครับ เพราะว่ามันสงสารแม่นะครับแม่ก็อายุเยอะแล้วนะครับ จากผมได้อยู่นะครับผม ก็ดูบริเวณรอบๆเอาแล้วกันนะครับวันนี้ ถ้ามีทางขึ้นที่ไม่ลำบากเยอะก็เดี๋ยวจะพาแกขึ้นไปนะ แต่แล้วถ้าลำบากก็ เดินรอบเขาเอาแล้วกันนะครับ ก็มีอะไรลุ้นบ้างครับรอบเขาก็ อืมยังไม่เจออะไรนะครับเจอแต่บอลดำเมื่อกี้นิด แต่ต้นต้นนี้ด่างก็สวยนะครับต้นพวกอ่าโบราณในต้นต้นกล้วยด่างเนี่ย เยอะมากจริงๆเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ เยอะเยอะมาก ก็ มันชันแบบนี้ตลอดเลยนะฮะ แต่ไม่รู้เดี๋ยวจะดูก่อน เดินดูก่อนนะ เนี่ยผมไม่ได้เจอกับเชือกอ่า ไม่รู้น่าจะมีคนมา ขึ้นอะไรสักอย่างอะครับนี่นะยังแข็งแรงอยู่อีกนะ เห็นไหม แต่ผมคงไม่ปีนขึ้นไปแบบนี้ขึ้นไปแล้วนะหมดแรงซะก่อนนะสูงมากค่อนข้างที่จะสูง แต่ไม่รู้เขาทำอะไรนะเชือกอันนี้ เออ เออไม่ขาดไม่ขาด อืมอืม โอ้ ขึ้นทางนี้น่าจะขึ้นได้นะ หรือว่าผมต้องขึ้นไปสำรวจก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อน ก็น่าจะเป็นทาง น้ำไหลลงมานะ จะลองขึ้นไปดูก่อน ว่า มันจะลำบากไหม ฮะ อ๋อ มาขึ้นมาเลยแล้วนี่แม่ มาแล้วก็ขึ้นมาดูให้สุดนะ ของนี้ไม่มีที่ให้เดินขึ้นเลยนะ ก็สรุปว่าทางนี้ก็ มันก็ชันนะครับ พาแม่ขึ้นไม่ได้นะทางนี้จะต้องไปหาทางอื่นนะ ลงกลับก่อนนะ อันตรายนะพาพ่อแม่มาที่แบบนี้ ไม่ได้นะ ต้องเดินขึ้นสบายสักหน่อย ถามว่าลำบากไหมสำหรับผมก็ไม่นะก็ ระดับหนึ่งนะแต่สำหรับแม่ไม่ได้นะ อายุเยอะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างครับ ก็ผมได้ลงมาแล้วนะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าอะไรแม่ เดินทางป่ายางเหรอ เดี๋ยวผมลงมาแล้วนี่ ต้องไปหาทางอื่นนะ แม่ขึ้นไม่ได้ อันนี้ก็กวางอ่อนนะ ไปหาทางอื่นกันก่อน ดีกว่าครับ เดี๋ยวไปเจอกันดีกว่าครับครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนเขาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ หน้าใบเขาใหญ่มากแล้วก็ด้านล่างนะฮะนี่ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ดำปุดเลยนะครับ สวยงามมาก อันนี้รอยที่เปียกๆนี่คือฝนตกนะครับ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะ ผมจะพาไปชมด้านบนนู้นนะครับ นี่ครับผมก็ขึ้นมา แม่ผมอยู่ด้านล่างนะ ให้เดินไปทางที่สบายนะ โง่ครับ ตอนนี้ผมน่าจะอยู่บนยอดเขาแล้วนะ ก็ พาแกมาชมนะแต่ว่า วันนี้ฝนดันมาตกซะอีกนะ ก็ ก็จะเจออะไรสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ โอเคเดี๋ยวเราเดินกันต่อครับ อืมอืมอืม บนเขียวเยอะมากเลยครับบนเขานี้ บนเขียวบนเขียว ทางค่อนข้างที่จะลื่นมากนะ บอลเขียวทั้งนั้นเลย ที่เจอ ต้องขึ้นไปดูด้านบนอีกนิดนึงครับ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูอะไรนะฮะ เออมันจะค่อนข้างที่จะเข้าไปดูลำบากนะ นี่ครับ อันนี้ น่าจะเป็นอ่ะ บอลหรือว่าพลูด่างเลยนะเนี่ยด่างขาวนะ เห็นไหมครับ อันนี้อันนี้ไม่ด่างนะครับอันนี้ก็ไม่นะ เป็นแค่อันนี้นะ
เออที่โรกันดาวเลยไหม
มาดูธรรมชาตินะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งนู้นนะ นี่ครับดูบรรยากาศนะฝั่งนู้นเขานะฝั่งนู้นเขา เพราะแม่ผมอยู่ด้านล่างนะนะ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมอะไรนะ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดจากนี่ก่อน นี่ก็ด่างนะ มองไม่ค่อยชัดนะ เห็นไหมครับ พลูด่างใช่ไหมครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไป ฝั่งนี้นะ เดี๋ยวพ่อน้องเกเดินไปฝั่งนู้นนะ ไปครับ ครับตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพอ มาดูมาชมอะไรเสร็จก็ฝนก็แรงเลยนะดูครับ เหมือนแกล้งเลยนะฮะ เดี๋ยวเราก็เจอกันใหม่นะครับ ใน อี พี หน้านะครับวันนี้ไม่อากาศไม่ค่อยอำนวยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ